มีอะไรจะบอกครับทุกคนพี่แพรรี่อะเรียกฟอร์ดว่า e ฟอร์ดใช่ไหมแล้วทีเนี้ยเพื่อนก็มาเรียกตามเลยอะว่า e ฟอร์ด e ฟอร์ดเพื่อนเรียกเกือบทั้งห้องเลยว่า e ฟอร์ด e ฟอร์ด
น่ารักออกมันดูน่ารักนะ
โอ้มันดูน่ารักเนี่ยอยู่กลางโรงอาหารเรียก e ฟอร์ดอย่างเงี้ย
อีฟอร์ดไม่ทำนั้นอยู่
<laughs> น่ารักออกเนาะผู้ชายเรียกอีอ่ะจริงนะที่ฉันว่าเรียกผู้ชายอีมันดูน่ารักอีกนะมันดูเอ็นดู
เนาะแล้วก็จะเรียกเองว่าอีนะฟอร์ด
อะไร
เหมือนคนกำลังจะขาด อากาศจะหายใจ ฉัน เหมือนคนไม่มีกำลังและหมดแรง ยายเจี๊ยบก็จะเรียกตามค่ะนี่ เขาบอกว่ายายเจี๊ยบก็จะเรียกตามค่ะว่าอีฟอร์ดเนี่ย
อ้าวก็ดีน่ารักดี
สรุปโดนเรียกว่าอีฟอร์ดเลย
<laughs>
อ่ะต่อไปก็ต้อง คุณแพรรี่อย่างเงี้ยเหรอ
เออ ดังนั้นจะมาใช้คุณเหมือนกันไม่ได้ค่ะ
โอเค
อืม
พี่เรียกด้วยหนูจบเลย
ใคร
พี่ FC เขาพี่นั่นแหละครับ เข้ามานานอย่างลูกเพิ่งเข้ามาครับ สวัสดีคนดู 3,000 คนนะครับ
คนเลี้ยงอะไรเนี่ยวันเนี้ย
ผมมีตังค์มาหา
โอนยาเลยรวยนะพลนะเห็นอย่างนี้อะ
เดี๋ยวไปชวนบอสแบบอีกคนนะ อุ้ยขอบคุณนะครับ
เลิกรักข้าวแม่ไปขายหรือยังพล
ขอบคุณแม่แดงนะครับได้ของขวัญเยอะเลย ดีเลยครับจะได้ชนะคนแถวนี้
แกบอกว่าอะไรนะเอา
คนเอาข้าวแม่ไปขโมยข้าวแม่ไปขายหรือยัง
ขายกันหมดแล้วแล้วเนี่ยมาอยู่บ้านเนี่ย
<laughs>
เจ๊แพรรี่สวยขึ้นมากเลยจ้ะมีคนบอกว่าเจ๊ขอบคุณแม่แดงนะครับ อู้ เจ๊ แพ้เหอะ
ทุกคนช่วยส่งคนถามว่าเพจอะไรคะเสื้อเขาจะไปสั่งเสื้อเนี่ย
อ๋อเพจฟอร์ดปกรณ์ครับผมสั่งมาได้เลย
ขายไหมสีดำเนี่ย
ขายถ้าสั่งเกิน20 ตัว20 ตัวขายอยู่
ได้กำไรหรือเปล่า
ได้อยู่ถ้า20 ตัว
ใช่ทุกคนมันต้องสั่งมันต้องสั่งรวมกันแล้วมันต้องได้หลายตัวไม่งั้นมันทำมันผลิตไม่ได้นะมันกับมันต้นทุนมันไม่ได้นะทำเสื้อ
ใช่แล้วเตง
<laughs> เดี๋ยวนี้เขาน่ารักกับแฟนเขาเยอะนะเดี๋ยวนี้
พี่แพรรี่เคยเห็นคลิปนี้ไหมต้องทำเนี้ย
เพลงอะไรนะ
เพลงอ่ะ
เพลงอะไร
พี่เอาหน้ามานะพี่ทำอย่างนี้นะ ตอนฟอร์ดดึงเงี้ยพี่ทำอย่างงี้นะ แล้วก็ให้เขาไปตัดเอา โอเคไหม
คืออะไรเราทำสิ
ตรงนี้หนึ่งสองชึบ แล้วพี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้
นี่เหรอ
เอออย่างนี้แหละเอาใหม่เอาใหม่หนึ่งสองสาม
ยังไงทำยังไงงงเดี๋ยวก่อน
ให้ฟอร์ดดึงก่อนแล้วพี่ค่อยจุ๊บเอาใหม่ หนึ่งสองสาม
นี่เหรอ
ใช่เออ เดี๋ยว คือ โอ้ยช้าช้า ช้าเกินเอาใหม่
<laughs> อะไรวะงง
หนึ่งสองสาม โอ้ยไม่ถึง เข้ามาอีก
อะไรวะ
เอาใหม่เอาใหม่เจ๊ต้องแบบนี้ ให้มันมาครึ่งหน้าหนึ่งเลย
นี่เหรอ
อย่างนี้แหละ
อ่า
เอาใหม่ หนึ่งสองสามตื้อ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  ตื้อ ช้าเจ๊ช้าเกิน
บอกแล้วนี่
ไม่ต้องทำตอนไหนอ่ะต้องทำตอนไหน
ตอนอันนี้เสร็จปุ๊บ แล้ว เจ๊ก็ อันนี้เลย เจ๊เข้ามาเลยเดี๋ยวเขาเอาไปตัดเองเดี๋ยวมีคนแท็กมา
อ่า
เอาหนึ่งหนึ่งสองสามมาเลยมาเลย ได้ได้ได้
ได้เหรอ
ได้
นี่เหรอ
เออนั่นแหละ เดี๋ยวเขาไปตัดเอา
มันคืออะไรอ่ะ
มันคือกำลังเป็นกระแสตอนเนี้ย กำลังเป็นกระแสตอนนี้เลยดาราเขาเล่นเยอะมากเลย
ใช่เหรอ
ใช่จริงๆขออีกทีมีคนบอกว่าขออีกทีเขาจะเอาไปตัด
ดาราเท่ากับ
เอาใหม่ เอออย่าเพิ่งตอนที่ขอทำอย่างนี้เสร็จปุ๊บพอกางนิ้วออกอย่างนี้เสร็จปุ๊บพี่คอยมาเลยนะ
อืม
โอเคหนึ่งสองปุ๊บ เออ
เออ <laughs> อะไรวะ อะไรเออมีรู้จักทงรู้จักเทรนแต่ละฉันตกยุคเหรอเนี่ย
เออตกยุคมาก
ทุกคนทำไมฉันไม่ทันล่ะว่าคอนเทนต์ใหม่เหรอ
ยุคมากเลย ใช่เขาเล่นเต็มเลย
ตายแล้ว
ใช่
เสียใจสำหรับคอนเทนต์นี้มันคนที่ไม่มีคู่ก็มองดูไปก่อนนะคะ
ต้องเจอกันแล้วไหมเออเจอกันฟอร์ดจะไม่ได้โดนจุ๊บนะฟอร์ดอาจจะโดนรองเท้าแทน
เฮ้ยใครจะกล้าทำ มีคนบอกว่าเกรงใจคนโสดด้วย
รอดู มิสเปเรน9อีกเทรนอะไรนะอีกเทรนดมเสื้อเหรอดมเสื้อเหรอ อ่ะพี่แอรี่อ่ะดมดมดม
พี่ฝนบ้าง
TikTok แจ้งก็เข้ามาดูเลยค่ะขอบคุณมากครับ อย่าว่าน้องออกสื่อบ่อยนะสงสารน้องนี่เห็นไหม
ฉันว่าอะไรฉันไม่เคยว่าอะไรแฟนฉันไม่ต้องมาเป็นห่วงแฟนฉันแทนฉันหรอก
วันนี้คนเยอะมากเลยนะ
ไป ฮะ
วันนี้คนเยอะมาก
นั่งตรงไหนอะขอดูหน่อยสิวันนั้นนั่งตรงไหนมัน อ๋อตรงนี้อ๋ออ๋อเออใช่ ร้อนสิอากาศร้อนมั้งแต่เนี้ยอากาศร้อนคนก็อยากไปคาเฟ่เนาะ
ตรงนี้ไฟสวยมากเลย
เออ หล่อมากหล่อที่สุด
แน่นอนอยู่แล้ว
หล่อที่สุดในหัวใจ ไม่เคยรักใครเท่าพี่ไข่นุ้ย รักพี่ไข่นุ้ยคนเดียวนะพี
ไอ้คนหัวเราะอ่ะ ไอ้คนหัวเราะอ่ะ
่
อยากได้ เมโลดี้ของพี่แพรรี่อ่ะ
อะไรอ่ะ
เมโลดี้คืออะไรอ่ะอ๋อ เสียงเพลงอ่ะเสียงเพลง ตายตายเติมเน็ตมาดูเขารักกัน ปอยปอย
ไม่เคยรัก
แม่หยุด อ่ะพี่แพรรี่ขอสักท่อนหนึ่ง
อะไรอ่ะ
ไม่เคยหลักใครเท่าพี่ไข่ นุ้ย
รักพี่ไข่นุ้ยคนเดียวนะพี่ อีฟอร์ด
ไอพลมันหัวเราะพี่
อีพร
น่ารักมากๆค่ะขอบคุณมากครับ
แข่งใหม่แข่งใหม่แข่งใหม่ก่อนอีกรอบนึง
อะไรนะครับ
แข่งใหม่ก่อนจะไม่ยอม
ได้ มา
ทุกคนรอบนี้ขอให้ดิฉันชนะบ้างเปมา
ตุ๊กตาข้างหลังแบบ ไม่ โมเดลจ้าอ๋อมีคนบอกว่าอยากได้โมเดลพี่แพรรี่
เอาตัวไหนว่ามาค่ะ
ขอตัวที่ใหญ่ที่สุดอ่ะ สวัสดีแม่ลุนีนะครับสวัสดีพี่อิหลานะครับเพลงใต้น่ารักมากค่ะ FC น่ารักทั้งคู่เลยขอบคุณมากครับ พี่แพรรี่ข้างหลังอ่ะได้หมดทุกคนเลยถ้าพี่มา
นะ ใครอ่ะเธอไปแอบดูใครละปกรณ์
ฟอร์ดจะลงน้องฟอร์ดจะลงไปขายทุเรียนกับพี่แพรรี่เดือนไหนคะฟอร์ดน่าจะเสร็จกิจกรรมช่วงเดือนมีนาครับผม ไม่แน่อาจจะได้ไปเมษาทั้งเดือนเลย
อีกตั้งนานอีกตั้งเป็นเดือนหนึ่ง
ไม่ถึง ใช้ความหล่อได้เปลืองมากค่ะปกรณ์นะ แต่พี่แพรรี่อ่ะใช้ได้เปลืองกว่าฟอร์ดอีกนะได้ทั้งหล่อทั้งสวยอ่ะ เฮ้ยขอบคุณครับ
ทุกคนมาส่งของขวัญให้ฉันหน่อย
น่ารักที่สุดเลย
ฉันไม่อยากแพ้ปกรณ์นะทุกคนทำไมไม่ทำกับฉันอย่างนี้ล่ะ พอผู้ชายมาหนีไปหาผู้ชายกันหมด
พอจะเห็น ไหมว่ามีใครเขารักเธอรักเธอไม่ว่าจะนานแค่ เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งครับ
จะแต่งกับเขาไหมไหนบอก FC สิ
เดี๋ยวแต่งให้เดี๋ยวแต่งให้
จะแต่งงานกับเขาไหม
เดี๋ยวแต่งให้พี่ไปซื้อเครื่องสำอางมา
หมายถึงแต่งงาน
งานอะไรอ่ะ
งานแห่งความรัก
อ๋อ FC รองานแต่งค่ะใส่ซองถ้าไม่ถึง10,000ไม่ต้องขอเลยงานแต่ง
อ้าว มีแบบว้ายตายแล้วขอบคุณค่ะทุกคนส่งหมีให้หน่อย
สองห้าหมื่น
อะไรนะซองละหมื่นใช่คุณต้องใส่ซองละหมื่นนะ
ทุกคนส่งหมีให้หน่อย
จะให้พี่พรีมาแต่งให้
เชิญน้องแพรรี่คุณแพรรี่มาเที่ยวจังหวัดพังงาบ้างค่ะได้เลยครับผม
ไม่ใช่
เดี๋ยวจะขับรถไป
ทำไม อะตลกอะไร
ไม่เป็นไร
ฮะไอ้พวกมันตลกอะไรวะ
ไม่จะรู้
ไหนดูคนสิ
ซองใสเลยค่ะใช่ ต้องใส่ซองใสเลย อ้าวถ้างั้นถอยก่อนค่ะ
ได้เราจะแจกซองใสเท่านั้นงานเราจะแจกซองใสนะคะทุกคน
ใช่ งานแต่งอ่ะงานแต่งมันไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะมันต้องใช้อุ้ยขอบคุณมากครับพี่อัน มันต้องใช้งบเยอะถ้าแบบพันสองพันแต่งได้อย่างเงี้ยพอแต่งเลย
มาเธอเอาแค่ตัวมาค่ะฉันจัดงานเอง
อ่ะเอาสินสอดมาก่อนขอ2 ล้านพอ
สินสอดฉันก็มี
2 ล้านไม่พอหรอกอายุเท่าไหร่ก็ตามจำนวนถ้าจะแต่งเร็วก็ตอนนี้อายุ22ก็22 ล้านแต่ถ้าขึ้นอายุเยอะแล้วก็จะหมดเยอะนะ
เก็บหำไว้เถอะค่ะ
<laughs> เฮ้ยขอบคุณนะครับขอบคุณของขวัญนะครับทุกคน ไปไปฟอร์ดไป ปีละล้านใช่ อืม มีแต่คนชมว่าพี่แพรรี่สวยขึ้นเลย
หล่อขึ้นค่ะ ดิฉันเป็นลุค original
อืม
ใครที่มาเป็นแฟนกับดิฉันต้องเป็นลับเท่านั้น
ตลกตลก แล้วเชื่อไหมแบบคนที่เขาเรียกว่าอะไรนะคนที่เอาไปลง TikTok อะไรอย่างเงี้ยเขาก็คิดว่าฟอร์ดเป็นลับอะไรอย่างเงี้ยฟอร์ดก็ไปอ่านเม้นต์อ่ะฟอร์ดนั่งหัวเราะจน ฟอร์ดขำมากแล้วเขาก็บอกว่าแพรรี่เป็นรุกเหรอฟอร์ดก็ไปอ่านเม้นต์อะไรเงี้ยฟอร์ดก็เอ้ยเขาคิดว่าพี่เป็นรุกจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
เองก็ไม่บอกความจริงเขาไปอ่ะ
เออเขาก็อยากไปตอบเหมือนกันว่าแบบเออพี่แพรรี่เป็นรุกอะไรอย่างเงี้ย
ครับ <laughs>
ฟอร์ดทะลึ่ง
เอาก็เขาอ่ะเขาชอบไปพูดแบบนี้จริงๆว่าแบบแพรรี่เป็นรุกไม่ใช่เหรอแล้วน้องฟอร์ดก็ต้องเป็นรับสิอะไรอย่างเงี้ยฟอร์ดขำมากเลย
ฟอร์ดเป็นลับ original ค่ะทุกคน
ฟอร์ดก็แบบ คนเขาก็เลยแบบคิดว่าฟอร์ดเป็นรับจริงๆเออฟอร์ดก็เลยแบบเออดีแล้วให้เขาคิดไปเองนั่นแหละดีมากเลย
เออ
เป็นคนแบบนี้ รักใครเราก็รักฝังใจ มีคนบอกว่า อย่ามีประตูเงินประตูทอง13ประตูนะ เดี๋ยวพี่แพรรี่ อะไรนะเชิดสินสอดหนีเอาค่ะ
เออว่าเกินงานแต่งบ้าเลยว่าประตูเงิน13ประตูใครจะเอาซองที่ไหนมาใส่ให้เยอะแยะ
อ่า เดี๋ยวฟอร์ดไม่ขอ13ประตูขอ14ประตูแล้วกัน
รีบรีบเรียนให้จบจบก็
ได้ไหม ก็จะจบแล้วเนี่ยเหลืออีกปีหนึ่งเอง
ฉันอยากจะแบบ
โอ้ยแพ้เลย
ฉันอยากจะแบบอะไรนะ ร่วมหอลงโลงแล้ว
พี่ฟอร์ดร้องเพลงให้ฟังหน่อยได้เลยครับ ระวังขิด ระวังไลฟ์ขิดได้เลยครับ จะ คนขวาหล่อจัง ขวาพี่แพรรี่เหรอครับ ฉันว่ามันสำคัญ
เพลงว่าวได้ไหมร้องเป็นไหมเพลงว่าวอ่ะล่าสุดที่มันกำลังดังดังอ่ะ
ครับเดี๋ยวร้องให้ฟัง ฉันมันเป็นคนแบบนี้ รักใครเราก็รักฝังใจ รักเธอไปแล้วทั้งใจแม้พรุ่งนี้จะมีเรื่องสิ่งร้องไม่เป็นละฟอร์ดอยู่ปีไหนคะอยู่ปี
อ้าว
4แล้วครับผม
อ้าวฟอร์ยังไม่จบอีกเหรอ
อะไรนะ มีนายประตูก็ต้องมีกองหน้า คืออะไรครับ มีนายประตูก็ต้องมีกองหน้า เสียงดีจ้า ขอบคุณมากครับ
เวลาฟังเปิดหูฟังด้วยนะคะ
อะไรนะ
เปล่า
อ้อยกำลังฟิล
ไม่ได้ยินเสียงประกรณ์
ฮัลโหลครับ ฮัลโหลแม่ ว่ายังไง ยังเลย โอเค นี่ อ๋อ ให้พ่อทำให้เลย อ๋อ นี่ไลฟ์สดอยู่นี่ ไลฟ์สดอยู่ ไม่ จะถามว่าพี่แพรรี่จะมาขอเนี่ย พี่แพรรี่จะมาขอ อะไรนะ เดี๋ยวเปิดลำโพงก่อนแป๊บหนึ่งอะไรนะแม่
เดี๋ยวอันนี้ก็อยู่ที่ฟอร์ดอ่ะเนี่ยเออ เท่าไหร่นะ
ไม่พ่อจะเอากี่บาทดี ฮะ
อันนี้พ่อพูดเรื่องจริงนะ
อ่า
ฮัลโหล
เออ ได้ยินไหม จะเอากี่บาท พ่อจะเอากี่บาทดี
น้องเขาไม่เอาเยอะหรอกเขามีลูกชายคนเดียวเอาแค่10 ล้าน
<laughs>
กี่ล้าน
พ่อบอกว่าพ่อมีลูกชายคนเดียว
อ้าวตุย สัญญาณ